ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มายามลอบนะครับ มื้อนี้ก็มายามลอบครับ กับยามตุ้มปลาขาวน้ำสองหลังอีกครับ ยามพร้อมๆกันไปเลยครับ ยามลอบก่อนครับ น้ำขึ้นหลายกว่าเก่าอีกแล้วครับพี่น้อง ก็มีน้ำไหลมาจากทุ่งนาครับ มันขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ครับ เอ้ยเอาเหือกควมไปใน ปากทางที่ใดบ่เนาะนี่เนาะ น้ำก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ท่วมลักไปเมิดแหละครับ เออ ถือบ่ มาสักตัวบ่ เงียบ ตรงนี้เลย ไม่จะหายไปเลย หลังทางพี่ คือให้ฟอโต้บ่ โอ้ป้ามไปแล้วข้างๆอะไรเนาะเนาะ ไม่ได้มาทางต่อเลยครับข้างๆไม่ได้ครับ ป้าก็ไปข้างๆแล้วน้ำมันขึ้นครับ อืม ป้ายาง นี่ โอ้ปลานิ่นกับปลากระตรบ ไม่ได้เฮ็ดข้างๆให้มันดีจังหน่อยครับ อ๋อมียังไง มีบ่ คือเงียบ อืมบ่มีหยังเลย ง่าหักบ่ได้ไปเฮ็ดใหม่เลย กับใส่เล่นซื่อๆนั่น ง่าหัก ได้ไปซ่อมแซมใหม่เนาะ มีเวลาเลย มาเบิ่งทางนี้ก่อน โอ้บ่ได้เอาลอบมาใส่คางครับ อ่าครับผม มีบ่ ไอ้บ่เห็นตึกตักมาหน่อย อืม ถึกเลยถึกป้าหักกล้วยกับป้ารถ ปลารถติดใต้ครับ เนี่ย ปลารถ ปลาหักกล้วย ปลาบ่ค่อยแล่น ไว้หลายๆมือมาย่ามทีหนึ่งพี่น้อง ก็บ่ถึก อืม ยังไงงามันมีแต่หักเลยเออครับ ตั้งนี่ก็หักอีกล่ะ อืม เวลาไป สารงาใส่เลยครับ ให้ทิมๆไว้ก่อน ค่อยเอาไปเปลี่ยนงาครับ ลอกก็บ่ถึกครับถึกหลังเดียวครับ ครับพี่น้องไปยามเบิ่งตุ่มเทื่อนึงครับ ตุ่มปลาขาวครับ สิถึกบ่สิมานบ่มัน บ่ถึกเลยพี่น้องเอ้ย เงียบ ครับมาเบิ่งหลังที่สองอีกครับ มันน้องครับพี่ โอ้ น้ำเลิกเหรอ เกือบท่วมหัวเลย เงียบแท้พี่น้องเลย มีอย่างเลย เงียบเลย โอ้ ป้าบอกเข้าตุ่มเลย โอ้ยป้าบอกมีเข้าตุ่ม เงียบกริบเลยพี่น้อง นี่ ตุ่มเกลี้ยงดีดี คือบ่มีปลา ธรรมดาขี้ไข่น้ำมันจับ นี่บ่มีขี้ไข่น้ำจับ ปลาบูหน่อยตัวหนึ่ง แต่เหยื่อก็บ่ใครมีนะ อืมบ่มาเลยพี่น้องเอ้ย แต่ใส่มาบ่ถึกเลยครับหม่อง เปลี่ยนหม่องใหม่แล้ว เอาไปลงซี่บ่พี่น้อง ไปใส่เบิ่งอยู่ซี่เพิ่น สิเข้าให้บ่ โอ้บ่มาดอกพี่น้องเอ้ย เงียบจิ๊บเลย เออ ถอดลักบ่ได้เลยแน่น